ณ บ่อนเล่นไพ่
ลิซซี่ลิซซี่มาเล่นไพ่กันลิซซี่
มา เล่นกันมาเล่นกันมามา
อ่ะเดี๋ยวฉันเป็นคนแจกเองมามา
มามามา โอ้ย
เสียอีกแล้วเนี่ยโอ้ย
ป๊อก92เด้งป๊อก92เด้ง ลิซซี่เล่นจนหมดตัว
โอ้ยเล่นหมดตัวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ยทำไงดีเนี่ยไม่มีตังค์แล้วเนี่ย
ไปหาเจ๊พูดดอกไงเจ๊เงินกู้อ่ะ
อยู่ที่ไหนล่ะฉันไม่รู้จัก
ปักซอยปักซอยหาวินมอไซค์ว่าหาเจ๊พูดดอก
ได้ได้ได้
ณ ปากซอย
นี่คนไหนเจ๊ผุดดอกเหรอฉันจะมาขอยืมเงินน่ะ
มามาเดี๋ยวเรียกให้เจ๊
อะไร
มีคนมายืมเงิน
รอแป๊บหนึ่งล้างมือก่อน
เจ๊เนี่ยฉันมาขอยืมตังค์อ่ะ120ใช่ไหมของเจ๊น่ะ
ต่อเดือนนะไม่ใช่ต่อปี
อ้าวเหรอ
ต่อเดือนนะ
มีตั้งใจเจ๊หรือเปล่าเนี่ย
มีสิมีสิขอยืมสัก10,000นะเจ๊
โอเค อย่าเบี้ยวนะ
อย่าลืมคืนล่ะ
ผ่านมา1 เดือน หลังจากลิซซี่ไม่มีเงินจ่าย
ได้เวลาเอามาเอาเงินแล้วลิซซี่
อย่าทำอะไรฉันเลยฉันไม่เงินจ้าอย่าทำอะไรฉันเลย
มีหนึ่งเคลียร์
เฮ้ย โอ๊ยอย่าทำอะไรฉันเลยอย่าทำอะไรฉันเลยพอแล้ว โอ๊ยป๊อกเก้าอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยทำไมกูเสียอีกแล้วแม่
โอ๊ยนี่กี่โมงแล้วเนี่ยโอ๊ยทำไมเสียอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วตำรวจมา
อะไรใครมา
ตาลัวมา
เฮ้ยทำยังไงดีตำรวจมา
เธอน่ะเข้าอยู่ในห้องขังซะ
อย่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย